ทองลาบูหนึ่งเดือน ปลูกตามยถากรรมไม่ได้รดน้ำเลย มาดูสภาพเป็นอย่างไร ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ภูรีภัทรครับสำหรับวันนี้ก็ พามาอัปเดต หนึ่งเดือนเนาะ ทองลาบูที่ปลูกแบบไม่ได้รดน้ำเลยเนาะอ๋อคือรดครั้งแรก รดครั้งแรกเท่านั้นแล้วก็นี่ ไอ เนี่ยยังอยู่ยังตั้งอยู่กับที่เหมือนเดิมดู อ่ะดูร่องรอย หนึ่งเดือน ไม่ทำอะไรจากที่รดน้ำจนหมดในครั้งแรกเนาะ เนี่ยฝนมันตกให้ดูมีน้ำขึ้นมา ครับ เกือบครึ่งเกือบครึ่ง อ่า ฝนมันตกให้เนาะแล้วก็นี่ตัดไปเสียบยอด ตามยถากรรมเลย ดูพื้นที่พื้นดินไอ้ที่ เนี่ยเราโผล่มานิดนี่น้ำมันก็เซาะ หญ้าก็งอก เดือนไม่ทำอะไรกับมันเลย และไอ้ที่ กองกองไว้ ไอ้เนี่ย ที่ทำให้ดูทดลองใส่ปุ๋ย ยอดยังไม่ขยับเลยเนาะ ยถากรรมเนาะ มีตัดยอดไปด้วยจริงๆแล้วไม่ควรตัดนะปลูกใหม่ๆอย่างเงี้ยไม่ควรจะไปตัดให้มันสะดุดเนาะ แต่ว่านี่เป็นพันธุ์ที่ต้องเอา <laughs> ยอดไปขยาย ก็เลยต้องจำใจตัดเนาะสั่งมาสองต้นอีกต้นหนึ่งเอ่อพวกพวกเขาต้องการก็เลยแบ่งให้ต้นนู้นสวยกว่าต้นนี้ <laughs> ผม ให้อะไรใครก็ต้องให้ต้นสวยๆเนาะ ต้นไม่สวยก็มาปลูกเองปลูกตามยถากรรมด้วย เดี๋ยวหวังว่าคงจะมียอดใหม่แล้วก็ไม่ได้เอาพร้อมตรงพร้อมโตมาฉีดเลยนี่นี่ทำท่ามี ขยับ บวมตุ่มตา เดี๋ยวก็ต้องอาจจะเอาพร้อมโตมาฉีดสักครั้งเนาะ ถ้ามีโอกาสสักรอบหนึ่ง เดือนละครั้งแทนการใส่ปุ๋ย เพราะปลูกทีแรกเรา จะไม่ใส่ปุ๋ยกันเนาะ ก็ กินอาหารทางใบแล้วก็ทางดินก็อาหารน้ำจากพร้อมโต <laughs> แต่ว่าทางใบอ่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้มันมียอดไวๆก็ เจ็ดวันครั้งก่อนในช่วงแรกเนาะ <laughs> แต่จริงๆแล้วของผมนี่ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าจะปลูกให้ดูว่าเนี่ยตามยถากรรมที่ไม่ ไม่ได้มารดน้ำให้มันเลยรดแค่ครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็ที่เหลือก็หวังพึ่งเทวดานะ <laughs> เนี่ยเทวดาใจดีก็ ขนาดรดไปหมดแล้วในครั้งแรกนะดันตั้งไอ้นี่ลืม <laughs> ไม่มาสนใจตั้งแต่ที่แรก ดูครับดูร่องรอย อย่างกับรังไก่เลย <laughs> นี่มีรากอะไร มาด้วยนะ มาอยู่ใต้น้ำใต้ความชื้นเนี่ย เนี่ยจาก นี่เป็นน้ำฝนที่เทวดารดให้เลยก่อนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็จะรดในครั้งต่อไปผมดีเลยไม่ต้องไปตักน้ำที่อื่นมาเนาะ อ่ะ ก็รดครั้งต่อไปก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รดครั้งต่อไปเช็คดินก่อนเช็คดินก่อนเดี๋ยวทำให้ดูอ่าเช็คดินยังไงเนาะ เขี่ยดินลงไปลึก สามถึงห้า เซนเนาะ อ่า <laughs> อย่างเงี้ยจริงจริงๆแล้วไม่ต้องรด อ่า เขี่ยดินลึกลงไป สามถึงห้า เซนเนี่ย ยังชื้นหมาดๆอย่างเงี้ย ดีเลย <laughs> เนี่ยยังกำเป็นก้อนได้เนี่ย จริงแล้วไม่ต้องรดเนาะ ไม่ต้องรดน้ำนี่ก็ไว้ต่อไปไว้ต่อไป <laughs> ธรรมชาติบ้านผมมันเอื้อเนาะ สำหรับหลายคนที่ ช่วงเนี้ย จะ รู้สึกว่าทุเรียนร้อนเนาะ บ้านเราจะร้อนกว่าใคร <laughs> เอออยู่จังหวัดไหนก็ร้อนไปหมด จังหวัดบ้านฉันนี่จะร้อนกว่าใครเลย แล้วก็ รดน้ำกันบ่อย <laughs> สุดท้ายใบพวกเนี้ย เหลืองร่วงไหมขอบบุงขอบใบอะไรบ้างเนาะแล้วก็เหลืองร่วงร่วงกันหมดเนาะ สำหรับคนที่ เมื่อตอนฤดูหนาวอ่ะร่วงหมดไปแล้ว เสร็จแล้วมาร้อนครั้งใหม่นี่ <laughs> ร่วงหมดอีกครั้งหนึ่งนี่ น่าจะฟื้นยากแล้วแต่ถ้าเกิดว่าร่วงครั้งแรกในช่วงฤดูหนาวหรือว่าแม้แต่หน้าแล้งเนี่ยร้อนๆเนี่ยแล้วมาร่วงเพิ่งเริ่มครั้งแรกเนี่ย มีโอกาสผลิยอดใหม่นะ ผลิได้สบายด้วยทุเรียนปลูกครั้งแรกนี่เมื่อยอดแรก ยังไม่ได้ขยับทีใบร่วงหมด มีโอกาสได้ยอดใหม่มาเนาะพอยอดใหม่มาปุ๊บ ยอดนั้นไม่ทันได้มี ยอดใหม่รุ่นน้องรุ่นถัดไปแล้วมาเจอร้อนอีกทีใบเนี้ยที่เพิ่งรอดมาจากครั้งแรกเนี่ย มันก๊อกสุดท้ายแล้วมาร่วงอีกทีนี่คือจบ เตรียมซื้อต้นใหม่ได้เลยนะครับ จากที่ผมเคยทดลองมานี่ก็คือ ไม่รอดนะครับรอบที่สองนี่จะไม่รอดแล้วยอดจะไม่ฟื้นแล้ว จะค่อยๆแห้งตายตามสภาพเนาะจะไม่ตายแห้งหมดแต่ทีเดียว จะค่อยๆฝ่อลงให้เราได้ตัดทีละข้อเนาะ แล้วก็ที่สุดก็คือดับชีวิตนะครับ อาจจะต้อง อซื้อต้นใหม่มาปลูกนะครับสำหรับ คนที่ร่วงร่วงเป็นครั้งที่สองอ่ะหมายถึง ใบร่วงหมดเป็นครั้งที่สอง พยายามอย่าให้ ร่วงหมดเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกยังพอว่านะยังพอเลี้ยงได้นะ แล้วก็พยายามเลี้ยงต่อต่อไปอย่าให้ร่วงหมดเป็นครั้งที่สอง ทุเรียนไม่ใช่อะไรมาก <laughs> ผมย้ำทุกคลิป รดน้ำเกินครับรดน้ำเกิน การที่เรากลัวร้อน อากาศมันร้อนมากนี่จะทำให้เรากลัวร้อนเนาะ ข้อแนะนำจากผมก็คือ ถ้าอากาศร้อน ร้อนมากๆเลยก็คลุมสแลนนะ <laughs> มุงสแลน มุงสแลนแล้วก็ห่มฟาง ฟางนี่ขาดไม่ได้ ไปกลัวว่าตรงนี้มันจะนั่นนะ เพราะว่าตรงนี้มันทางแลกเปลี่ยนลมเลย <laughs> ทางแลกเปลี่ยนลม อ่าลมมันจะเข้าทางเนี้ยแกลบเกลือไปเลยพวกเนี้ย ลมมันจะเข้าไปแลกอ่า อากาศมันเข้าไปขยับความชื้น อ่าไล่ความชื้นออก เนี่ย วัสดุปลูกของเขามันจะมี ที่อากาศลงและก็โผล่รากซิบๆอย่างนี้ มันจะเป็นอะไรที่ไม่ขาดอากาศแน่ ครับ แล้วโผล่หน้าดินเนี้ยแม้เราจะคุมฟางก็คุมรอบนอกเนาะ คุมรอบๆเนี่ยวันนี้ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องเนาะมืออาจจะสั่นไปนิดนึง ไม่ได้ลืมเอาขาตั้งกล้องมา เราคุมฟางข้างนอกเว้นโดนัทไว้รูโดนัทตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ไว้เพื่อการแลกเปลี่ยนอากาศเนาะอากาศมันจะซึมเข้าไปได้ เพื่อจะไปไล่น้ำออก ให้ลงไปตามระดับที่เราเทระดับความสโลปเนาะ ทำให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เนี่ย ก่อนรดน้ำทุกครั้งอย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยเช็คความชื้นกำลงไป สี่ถึงห้า เซนเนาะเนี่ยถ้าเกิดว่ามีความชื้นกำเป็นก้อนอย่างนี้ได้นี่หายห่วงครับ <laughs> รากเนี่ยชอบมากเลยนี่ดินหมาดๆนี่นี่ดูดูรากอื่นก็แล้วแต่ตามแต่รากยงรากหญ้า รากมันจะชอบมากเลย เนี่ยความชื้นหมาดๆนะ เนี่ย รากมันจะทำงานตอนที่ความชื้นหมาดๆเนาะตอนเปียกรากพวกนี้เปื่อยหมดเลยครับ รากจะเปื่อยถ้าน้ำแฉะๆรากเนี้ยเปื่อยง่ายแล้วก็เนี่ย ราก อืม รากใหม่ที่มันงอกขาวๆมาอย่างเงี้ย มันก็จะเปื่อยง่ายด้วย อืมมันจะก็จะเปื่อยแล้วก็ดำไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอน้ำแฉะตลอดอะ รากทุเรียนไม่ชอบให้น้ำแช่นะครับ เนี่ยถ้าพอหมาดๆเป็นไงครับ ออกกันเพียบเลย <laughs> นะครับ ออกมากินเนี่ย อากาศกินไอ้เนี่ยเศษซากอินทรีย์วัตถุนะ หน้าดิน แล้วมันอยู่ใต้นี่ <laughs> มันอยู่ใต้นี่แล้วก็ที่สโลปลง อ่า น้ำก็ไม่ขังไม่แช่อยู่แล้วเนาะแล้วก็ปลอดภัย หญ้าเยอะก็ไม่มารบกวน <laughs> เนี่ยก็มีรากใหม่ได้ รากขาวก็จะสร้างในวันที่ดินหมาดๆนะครับ ดินแฉะรากขาวไม่ไม่สร้างนะครับ เนี่ยปลายรากแหลมๆขาวๆเนี่ย มันจะไม่สร้าง มันจะเปื่อยง่าย เนี่ยดินหมาดๆอย่างเงี้ย เนี่ยมาแหวกมาแหวกใต้ฟางนะใต้ฟาง แหวกตรงที่รากยังมามาไม่ถึงครับ แหวกที่เรารดน้ำเพื่อจะล่อราก ต้องการให้รากมาถึง เนี่ยน้ำอย่างเงี้ยยังไม่ต้องรด ใจเย็นๆนะครับไม่คือ อย่าไปกลัวอย่าไปตกใจว่าเอออากาศร้อนแล้วมันจะต้องการน้ำมากขึ้นไม่ใช่นะ ใบ มันจะรับแสงเท่าที่มันรับได้การที่ใบตั้งใบตกนี่อุณหภูมิความร้อนจากแสงอาทิตย์นี่เป็นปัจจัยเลยที่จะทำให้ใบตั้งหรือใบตก ตอนเช้าเช้าแปดโมงถึงเก้าโมง เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การสังเคราะห์แสง ถ้าใบในช่วง แปดโมงถึงเก้าโมงในขณะที่แสงอาทิตย์กำลัง อุ่นๆเนาะ วิตามินดีมากช่วงนั้น ใบดันตกนี่แสดงว่า รากขาดอากาศแล้ว มาจากเราฝังลึกก็รากขาดอากาศรดน้ำมากก็รากขาดอากาศดินแน่นก็ หญ้าแผ่กันทึบแล้วก็เจอน้ำไปนิดหน่อยนี่มันก็โอกาสในการที่จะทำให้รากขาดอากาศ ได้ง่ายๆมากๆเพราะน้ำไปแทนที่นะ <laughs> เราถึงไม่ควรจะรดน้ำบ่อยจนเกินไป น้ำเต็มดินรากขาดอากาศนี่ รากก็หยุดทำงานหยุดทำงานใบก็ตก นั่นคือผิดปกติแน่ถ้าเกิดว่าตอนเช้าแปดโมงเก้าโมงนี่ใบไม่ตั้งขึ้นนี่แสดงว่า น้ำเราเกินเนาะใต้ดินนี่น้ำน้ำเกินแน่นอน เสร็จแล้วใบที่ตกแบบปกติก็คือ ใบจะตกในช่วงที่อุณหภูมิสูงเกินที่มันรับได้เนาะบ่ายโมงบ่ายสองอ่ะ จะเป็นปกติที่ใบมันจะตก เพราะมันร้อนเกินอุณหภูมิที่มันรับได้มันก็เลยใบตก นั่นคือสภาวะปกติอุณหภูมิแต่ละวันนี้ไม่เท่ากันเนาะ บางวันสิบโมงก็ร้อนใบตกแล้ว <laughs> ร้อนจัดนะบางวันนี่แดดมันแรงช่วงนี้แดดแปรปรวนเนาะ บางวันสิบโมงขึ้นไปนี่ ตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่อุณหภูมิก็มาเต็มแล้วใบตกแล้วใบเริ่มตกแล้ว เมื่อใบตกตกให้มาเช็ค สิ่งที่ต้องมาเช็คนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะ แหวกลงไป สามถึงห้า เซนเอาดินมากำดู ยังกำเป็นก้อนได้เนี่ยอย่างนี้ยังหมาดๆเนี่ยยังไม่ต้องรดนะครับ ยิ่งไปเพิ่มน้ำนี่เอาน้ำไป ทำให้ดินขาดอากาศเนาะ เมื่อดินขาดอากาศ ไม่ดูดขึ้นนะ ไม่ดูดขึ้นข้างน้ำจากข้างล่างไม่มาแทนที่ น้ำในใบก็ไม่ได้ถ่ายออก น้ำเก่าก็ยังอยู่ ตากแดดร้อนๆเป็นเวลา สองสามวันติดต่อกันโดยที่รากหยุดทำงานนะเนาะสองวันที่ไม่มีการสังเคราะห์แสงอ่ะเนื่องจากว่า น้ำเต็มดินเนาะ อากาศไม่มีไม่ดูดขึ้น สองวันเต็มๆที่ ใบไม่ได้ สังเคราะห์แสงไม่ได้ถ่ายน้ำออกน้ำข้างล่างไม่ได้ดูดขึ้นมา แอ่งกระทะ ทางทิศตะวันตก เจอความร้อน อ่างกระทะเนี่ย มันจะร้อนที่สุด และตรงเนี้ย เมื่อน้ำเก่าก็ไม่ได้ถ่ายออก น้ำใหม่ ไม่ได้ขึ้นมาน้ำเก่าไม่ได้ถ่ายออก น้ำเก่าๆยังอยู่ที่ยังตากแดดซ้ำๆอยู่เนี่ย ไขเวกตรงเนี้ยน้ำข้างในเนี่ยอุณหภูมิร้อนความร้อนนี่มันก็จะละลายพวกไขมันไขเวกต่างๆเนี่ยพวกโปรตงโปรตีนต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกละลายเนื้อเยื่อส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่ รับความร้อนมากเพราะเป็นแอ่งกระทะยาวๆเนาะมันก็จะทำให้ไขแว็กต่างๆถูกทำลายก็เลยกลายเป็น sunburn เนาะ ส่วนใหญ่จะน้ำเกินที่ผมพบเจอน้ำเกินจนรากหยุดทำงานเนาะ อย่าให้น้ำเกินจนรากหยุดทำงานจนหยุดการสังเคราะห์แสงติดต่อกันสักสองวันขึ้นไป <laughs> เดี๋ยวจะเจอ sunburn บ่อย เริ่มมีอาการที่เหลืองๆก่อนแล้ว เหลืองๆก่อนถ้าเกิดว่าใบไม่ได้ขยับอีก ไม่ได้ขยับน้ำแลกเปลี่ยนน้ำ เนี่ยสองวันชุดถัดไปเนี่ยมันจะจะจะทำให้ รอยเว้าเนี่ยชัดขึ้นชัดขึ้น และสองวันถัดไปอีกถ้าเกิดว่าไม่มีการสังเคราะห์แสงไม่มีการถ่ายน้ำอีก มันก็จะทำให้เกิด sunburn เนาะ ส่วนใหญ่ที่ผมพบเจอก็คือมาจากน้ำเกินครับ น้ำเกินนี่เป็นสาเหตุ <laughs> ทำได้หลายอย่างเนาะ ทำให้ใบร่วงหมด นี่ก็มาจากน้ำเกินเสร็จแล้วพอหลังจากน้ำเกินแล้ว มันได้สะเด็ดน้ำดินกลับมาหมาด ดินกลับมาหมาด มันก็จะสร้างรากใหม่ เมื่อมีรากใหม่ <laughs> ยอดก็จะขยับ ครับง่ายๆหลักการอย่างเงี้ยง่ายๆของทุเรียนถ้าเราเข้าใจเนาะถ้าเราเชื่อด้วยเนาะ ถ้าไม่เชื่อถ้าจะรั้นบ้านฉันร้อนกว่าใครฉันต้องรดน้ำมากกว่าใครเนาะ ฉันจะต้องรดน้ำเช้าเย็นนี่ <laughs> เพื่อนบ้านฉันจะได้เห็นฉันใบร่วงนะครับ หลายคนมุ่งหวังตั้งใจไว้มากว่าแหมต้องเอาไว้อวดเพื่อนบ้านให้ได้เนาะเพราะแถวบ้านฉันนี่ไม่มีใครปลูกสำเร็จเลย แต่ถ้าเกิดว่าได้แค่ยอดเดียว ที่หลังจากร่วงหมดมาชุดเดียว แล้วก็มาร่วงหมดอีกทีนี่ดับ ชีพจรดับแน่ กำลังในต้นหมดครับ กำลังในต้นหมดเพราะได้แค่ใบชุดเดียวถ้าสองชุดนี่รอด ครับจากที่ผมเคยทดลองมาเนาะก็เป็นอะไรที่บอกต่อเป็นอะไรที่ง่ายๆผ่านจากการทดลองผ่านจากประสบการณ์ถึงจะเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ แล้วก็เป็นอะไรที่ ชื่นใจที่หลายคนเชื่อมั่นและก็ไปทำตามกันสำเร็จกันหลายคนเนาะ ชื่นใจมากๆที่ได้ feedback เหล่านี้กลับมา หลายคนไม่รู้ว่าผมเจอแรงเสียดทานอะไรมาเยอะแยะมากมายผมสอนเกี่ยวกับเรื่องการรดน้ำที่พิสดารกว่าใคร เจอ feedback เยอะมากเป็นอะไรที่ผมต้องลบคอมเมนต์เยอะมาก ไม่อยากเอาคอมเมนต์พวกนั้นมากวนใจเนาะ อยากให้มือใหม่ทุกคนได้รอดกัน เจอเคล็ดลับ ที่รอดกันแบบง่ายๆ แล้วก็ง่ายมาก <laughs> ง่ายมากจริงๆถ้าท่านเชื่อเนาะ เรื่องการรดน้ำอย่างเดียว อินทรีย์วัตถุที่ท่านนำมาคลุก นี่คือตัวช่วยให้ดินอุ้มน้ำเนาะ อินทรีย์วัตถุที่ท่านนำมาคลุกบางตัวนี่ก็ไม่เหมาะกับรากทุเรียนเนาะ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงก็คือพวกขี้เถ้าแกลบแกลบดำครับ ถ่าน มันอุ้มความชื้นดีมาก เป็นอะไรที่รากทุเรียนไม่ค่อยชอบเลย ดิน ในถุงส่วนใหญ่จะเป็นดินแดงและก็ไม่ค่อยมีส่วนผสมของขี้เถ้าแกลบหรือถ่านอะไรเหมือนกับไม้พันธุ์มะม่วงหรืออะไรอื่นๆเนาะ ที่ท่านซื้อมาปลูก จะเป็นดินดำดินขี้เถ้าแกลบเนาะ พืชผักมะคงมะเขือพริกอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีพวกดินดำๆเนาะแต่ทุเรียนไม่มีดินดำๆเนาะน้อยมาก อินทรีย์วัตถุที่อยากแนะนำที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ เอาตามในถุงนี้เลย <laughs> ถอดสูตรของนี่มาเลยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นดินแดงดินบ้านท่านนี่แหละ แกลบ ขุยมะพร้าว สามตัวแค่นั้นเนี่ยที่ปลอดภัยที่สุด แล้วก็เป็นอะไรที่โฟลว์อากาศที่สุด อยากแนะนำแค่เนี้ย ไม่อย่างอื่นนี่ถือว่าปัจจัยเสี่ยงนะมะพร้าวสับนี่เสี่ยงมากเพราะมันจะทำให้อมน้ำนาน ความชื้นแช่อยู่ในดินนานราก็ ฟักตัวได้ง่าย ถ่านมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวดีกว่าขุยมะพร้าวแต่ว่าอย่าใส่เยอะเนาะ ถ้าเกิดแกลบหนึ่งส่วนก็ขุยมะพร้าวสักครึ่งส่วน ที่เหลือดินส่วนส่วนครึ่งหรือสองส่วนก็แล้วแต่นะดินที่ท่านมีนั่นแหละ ที่จะคลุก คลุกแค่นั้นพอไม่ต้องไปหาอะไรมาก แล้วก็วัสดุ สด อย่าเอามาคลุม อย่าเอามาคลุมอย่าเอามาคลุก สดๆต่างๆเนี่ย เมื่อเจอน้ำเจออะไรมันจะเกิดการหมัก จุลินทรีย์เข้าไปกินไปกับเกิดกระบวนการย่อยมันจะทำให้ดินร้อน รากของเรากระทบแน่นอน ขี้วัวแห้งขี้วัวเก่าแห้งๆถึงแม้ว่าจะแห้งจากการตากแดดแห้งจากอะไรก็แล้วแต่นะ เมื่อเอามาเอามาคลุก ขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วหมักสมบูรณ์แล้วผ่านการร้อนมาแล้วจะไม่กลับไปร้อนต่อแต่ถ้าไม่เคยร้อนทีแม้จะตากดงตากแดดผาดแค่ไหนเมื่อเอาไปคลุกเจอ น้ำเจอจุลินทรีย์ต่างๆเข้าไปย่อย กระบวนการย่อยก็เกิดความร้อนรากกระทบทุเรียนกระทบใบอีก สำหรับผมนี่ผมไม่กลัวราเลย <laughs> ผมกลัวร้อนมากกว่าเนาะ ร้อนถ้าหมักไม่สมบูรณ์นี่เอามาใส่ร้อนแน่ขี้วัว ถ้าใส่เป็นจุดๆข้างนอกได้นะ <laughs> เพื่อล่อรากเป็นจุดๆอย่าใส่หวาน หวานเนี่ยมันจะทำให้ เมื่อหมักแล้วมันจะร้อนคลุมพื้นที่ รากก็จะไม่ออกไป บางคนที่เขาเขาบอกว่าเขาใส่ได้เขาใส่เป็นจุดๆอันนั้นโอเค แต่ว่าถ้าใจผมก็คือ อยากให้หมักก่อน <laughs> อยากให้หมักก่อนไม่ใช่ตากแดดก่อนเนาะ ตากแดดก่อนถึงขี้วัวแห้งก็เดี๋ยวก็จะมาหมักต่อในหลุม จะทำให้รากร้อนอีก ครับด้วยความห่วงใยนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ ก็ผมห่างหายมา <laughs> สองสามสามอาทิตย์แล้วเนาะหลายคน สนิทสนิทกันที่ติดตามกันมาก็อาจจะรู้ว่าผม ไม่สบายเนาะ ก็ ดีใจที่รอดกลับมา <laughs> ทำคลิปต่อได้นะ <laughs> ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งและได้ทำคลิป ส่งต่อความห่วงใยเล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะครับสำหรับ ประสบการณ์ และก็สิ่งที่หลายคนถามไถ่กันเข้ามาแล้วก็เนี่ยเอามาตอบเป็นคลิปนะครับ มีคนถามว่าสเลนเอาออกได้เมื่อไหร่ได้สักสองยอดก่อนแล้วค่อยเอาออกนะครับ สองยอดนี่เป็นอะไรที่ปลอดภัยถึงแม้ผ่านการร่วงหมดมาแล้วได้สองยอด ที่สมบูรณ์ <coughs> ยอดที่สองกลายเป็นใบเพเบสเพสลัดขึ้นไปแล้วก็ คือปลอดภัยแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ด้วยรักและปรารถนาดีเนาะห่วงใยคิดถึงทุกคนมากๆก็ดีใจที่ได้กลับมาทำคลิป <laughs> ทุเรียนกันอีก ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณเทวดาด้วย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ